ต้องเก็บอาการด้วยใช่ไหมครับไม่มุ่งเกินไปโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆข้อแรกครูติฟันธงเนี่ยมุ่งไปเลยชัดเจนไปเลยผู้หญิงรู้ว่าจะเข้ามาหาเซ็กผู้หญิงรู้ว่าจะเข้ามาเนี่ยต้องการสิ่งนี้โดยเฉพาะและต่อให้เราไม่มุ่งผู้หญิงรู้อยู่แก่ใจมาว่ามาจีบฉันเนี่ยต้องการอะไรก็เอากูนั่นแหละนึกออกไหมฉะนั้นครูติจะบอกงี้ว่ามุ่งได้แต่วงเล็บข้างหลังเพิ่มเติมคือไม่แสดงอาการหิวแสดงอาการว่าชอบได้แสดงอาการว่าเนี่ยฉันจะไปต่อฉันจะไปเซ็กมาห้องไหมมาอะไรไหมแต่ไม่เคยขอร้องไม่เคยอาการหิวไม่เคยอยู่อาการที่อยู่ในการไล่ตามหรือขอร้องความรักหรือขอร้องเซ็กส์อะไรเลยเพิ่มเติมตรงนี้แล้วกันว่าเรียกว่ามันเป็นเทคนิค บอกรักหน้าตายแล้วกันนะก็คือ <coughs> สมมุติเราใช้วิธีแบบตีก้นผู้หญิงเล่นๆอ่าตีเล่นกรณีที่เราสนิทกันนะตีเล่นปุ๊บ แล้วก็เฉยๆเหมือนไม่มีอะไรขึ้น ภาษากายมาสื่อสารว่าเราต้องการเซ็กส์ <coughs> หรือเข้าเรื่องสิบแปดบวก แต่หน้าหน้าตาเฉยๆไปนั่งเล่นเกมเหมือนไม่ได้สนใจอะไร นั่นแหละเทคนิคหน้าตายเก็ตตรงนี้ไหมทำความรู้จักกันแตะไม้แตะมือจับเนื้อต้องตัวกันไม่ใช่จับปุ๊บแล้วแช่จับปุ๊บแล้วไปทำอย่างอื่นตามปกติจับหัวไหล่นู่นนี่นิดหน่อยแล้วไปทำตามปกตินั่นแหละเทคนิคการบอกรักหน้าตายนะแล้วมันทำให้ผู้หญิง ไม่สามารถปฏิเสธเราได้เพราะว่าเราไม่ได้จ้องไม่ได้รอผู้หญิงจะปฏิเสธยังไงก็เออเออเขาก็คงประมาณนี้แหละไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่ผู้หญิงคิดเองแทนเก็ตตรงนี้นะโอเคก็ จำไว้ตรงนี้นะมุ่งได้แต่ไม่แสดงอาการหิวเลยลุย ถ้าแย่แต่เด็กส่วนมากจะกลับมาดีตอนหลังผู้หญิงโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถูกต้องบางทีกรณีที่ผู้หญิงอาจจะยังเด็กนมไม่ออกสะโพกไม่ผายผิวยังไม่ออกตากแดดเล่นอะไรเละเทะผิวไม่สวยก็อาจจะดูแย่สักนิดนึงแต่พอโตขึ้นมาเริ่มรัก ความสวยความงามเริ่มพัฒนาตัวเองเริ่มขาวเริ่มสวยเริ่มศัลยกรรมอะไรเพิ่มเติมก็จะกลายเป็นดูดีผู้ชายเข้ามาตอมในภายหลังมันเลยเป็นที่มาที่ถ้าแค่ในช่องครูติเราจะเห็นผู้หญิงเม้นอยู่บ่อยๆว่าเมื่อก่อนตอนยี่สิบอ่ะผู้หญิงไม่ได้ เอ่ออะไรนะผู้ชายไม่สนใจฉันเลยแต่ตอนนี้ฉันสามสิบ สี่สิบเลิศมากกว่าเดิมเยอะเลยผู้ชายวิ่งได้ตามเยอะกว่าเดิมเลย ข้อนี้เมื่อเป็นกับตัวเขามันใช่เขา up level ขึ้นมาจากยี่สิบมาสามสิบกว่าเขาสวยเขาแซ่บกว่าเดิมในเวอร์ชั่นของเขาแต่เมื่อเทียบกับตลาดโดยรวมที่ธุรกิจกลับไปว่าเมื่อไม่ได้ลงทุน สุดท้ายแล้วผู้หญิงก็จะแพ้อยู่ดีอะสมมติอะครูติยกตัวอย่างเช่น ไม่สวยตอนยี่สิบกว่าเหมือนกรณีเขานะแล้วสามสิบกว่าเขามาสวยตอนนั้นถูกปะผู้หญิงที่ไม่สวยยี่สิบกว่า ปรากฏว่าประสบความสำเร็จขึ้นมาใส่เงินเข้ากับตอนสามสิบกว่าแต่ผู้หญิงคนนั้นอายุยี่สิบห้าใส่เงินเข้าไป ห้าแสน กับคนนี้สามสิบกว่าใส่เงินเข้าไป ห้าแสน ยี่สิบห้ายังไงก็ชนะสวยเช้งกว่าผู้ชายวิ่งเข้ามาคนนี้มากกว่าอยู่ดีการเทียบเลเวลมาต้องเทียบแบบนี้ไม่ได้เทียบกูพัฒนาตัวเองใส่มาเต็มที่เทียบกับคนที่ไม่ได้พัฒนาตัวเองหรือเทียบกับเวอร์ชันตัวเองที่เมื่อก่อนกระจอกไม่มีตังค์ แล้วตอนนี้สามสิบกว่ากูประสบความสำเร็จฉันเอาเงินมาใส่หรือเอาเงินผู้ชายมาใส่จนฉันสวยเช้งกระเดะแล้วไปเทียบกับฉันเมื่อก่อนไม่มีใครไล่ตาม มันคนละเลเวลกันเลยมันเทียบได้ยังไงอะนึกออกไหมมันต้องแบบ ฉันอายุสามสิบห้าฉันใส่เงินเท่าเนี้ยแต่มันมีเด็กสาวที่อายุเท่ากับฉันอะ หยิบเอ้ยไม่ใช่อายุเท่ากับฉันแต่เหมือนกับฉันตอนที่ยี่สิบห้าแต่มันดันใส่เข้าไปห้าแสนมันเด็กกว่าชนะอยู่ดีสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับก็ การให้ค่า ตัวเราเองไม่สามารถบอกตัวเราเองได้ว่าเรามีค่าแค่ไหน ถ้ายกตัวอย่างนะผู้หญิง อยากจะบอกว่าฉันมีค่าฉันเลิศเลย เฮ้ย เราไม่ได้ตัดสินตรงที่เราให้ค่าเขาเรียกว่าสวยแบบสวยแบบของตัวเองอะตรงนี้ตัดไปได้เลยเราดูที่ว่าผู้ชายเวลสูงเอาเปล่าถ้าเอาสนใจวิ่งเข้าหาเออน่ะมึงมีค่าจริงมึงเวลสูงจริงผู้ชายเช่นกัน ผู้ชายบอกตัวเองกูหล่อกูเวลสูงกูสุดๆเลย ผู้หญิงสวยๆศิโรราบกับมึงป่ะมึงเข้าไปจีบแล้วผู้หญิงเขาศิโรราบง่ายไหม วัดกันที่ตรงนี้ไม่ใช่วัดกันที่เรายกหางเชิดชูตัวเองมันไม่ใช่คือต้องแยกกันนะระหว่างทำให้ตัวเองมั่นใจกับการที่เอาความมั่นใจไปป่าวประกาศแล้วไปข่มคนอื่นคนละแบบกัน แต่เหมือนแบบอาจจะยกตัวอย่างให้ง่ายขึ้นทุกคนจะเก็ตไม่ต้องแบ่งเพศคือ จะมาบอกว่าสินค้าฉันดีเลิศ ไร้สาระ ของมึงมีคนจ่ายเงินซื้อเปล่าถ้ามีคนจ่ายเงินซื้อโอเคนั่นนะของดีแต่ถ้าบอกมึงพูดป่าวประกาศอยู่เดียวว่ามึงขายของมึงดีแต่ไม่มีคนจ่ายเงินซื้อ ของมึงห่วยแตกตลาดเป็นผู้ตัดสินลูกค้าคือผู้ตัดสินเว้ยไม่ใช่ตัวมึงลุยต่อ มีสาวหุ่น X สามสี่ คนมาตาม reply story ผมควรบอกแฟนไหมครับถึงแฟนจะหน้าตาธรรมดาแต่ผมก็รักเธอมากๆเธอจะโกรธไหมถ้าบอกอ่าคบกันมาห้าปีแล้วโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆสาวหุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ สามสี่ คนสมมุติว่าเป็นของจริงก่อน อีกเรื่องหนึ่งสมมติสมมุติว่าไม่ใช่ของจริงคือแม่งเป็น scam นะเว้ยครูติจะบอกให้ บางทีมันหลอกให้เราวิดีโอคอลเพื่อจะ เก็บตอนที่เรา sex call sex phone เพื่อจะมาแบล็กเมย์เอาเงินเราหรือ scammer อะไรตรงนี้ต้องระวังนะเป็นผู้ชายต้อง get ตรงนี้ด้วยนะแต่สำหรับถ้าเป็นของจริงเอาเอาเป็นของจริงก่อนอันนี้อันนี้คือเตือนเรื่อง scammer แล้วการหลอก phishing นะทั้งเงินทั้งอะไรเดี๋ยวแม่งเล่นเรา เพราะว่ามีอยู่จริงๆตรงนี้ครูติสอนไว้ในในคอร์สแชทโปรเรื่องการระวังอะไรพวกนี้อ่ะไปต่อ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ สามสี่ คนมา reply จริงแสดงว่าคุณค่าเราถึงนะ แสดงว่าคุณค่าเราถึงแล้วแฟนเราหน้าตาธรรมดาแต่เรารักเธอใช่ไหมสิ่งที่เราจะทำคือไม่บอกบอกมันกระตุ้นผู้หญิงได้แต่กระตุ้นไปเพื่ออะไรในเมื่อเขาก็คลั่งรักเราอยู่แล้วเราจะกระตุ้นเขาทำไมอ่ะเพิ่มมูลค่าเหรอไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องบอกแต่เปลี่ยนใหม่เป็นเราก็ปล่อยไม่ได้แชทอย่างนั้นนะ reply มาแล้วก็คุยคุยแล้วก็ทิ้งทิ้งคุยแล้วก็ไม่ได้ตอบสนองไปแล้ววันหนึ่งผู้หญิงมารู้เอง นี่คือเทคนิคความบังเอิญนะวันหนึ่งเปิดโทรศัพท์ไม่ได้ใส่รหัสไว้ผู้หญิงมาเห็นเองเนี่ยเฮ้ยเขาคุยผู้หญิงสวยขนาดเนี้ย แต่เขาไม่ไปต่ออ่ะแสดงว่าเขารักเราเกิดอาการหึง ผู้หญิงสวยๆทักมาตลอดเฮ้ยฉันจะทรยศเขาไม่ได้ถ้าทรยศเขาเขามีสิทธิ์ที่จะทักกลับไปหาผู้หญิงเหล่านี้ทั้งหมดเพราะเขายังไม่ได้ใช้ศักยภาพในการตอบกลับเลย ผู้หญิงเหล่านี้อาจจะตอบสนองแล้วฉันจะจะเสียเขาไปแต่ถ้าเราบอกเขาหมดเราตอบสนองหมดแล้ว ก็คุยหมดแล้วเนี่ยผู้หญิงพวกนี้มันก็ไม่เอานี่หว่า คนละเวลกันปะ และนี่คือเกมที่ครูติสอนไว้ในแมนซัมกับแชทโปรแต่โดยรวมตรงนี้นะจะเป็นเทคนิคความบังเอิญจะไปอยู่ที่ในแมนซัมซะมากกว่าเพื่อเราจะเรียนรู้ สำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากเท่านี้ไม่จำเป็นต้อง drive มันขึ้นไป ฟังให้ดีไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนทุกนัดในคราวเดียว แต่เก็บไว้บ้างเวลาที่ต้องใช้จะได้ยิงมันออกมา แล้วถึงวันนั้นผู้หญิงจะไปจากเราไม่ได้ วันที่วิกฤตเรามีของไว้ใช้ไม่ใช่เราใช้หมดวันที่วิกฤตเราไม่มีหาจะใช้จะใช้แม่งไม่เหลือแล้วกูใช้ไปหมดแล้ว เก็ตปะอ่าตรงนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกมโหดๆแบบนี้ ไปลุยต่อในคอร์สแมนซัมไปปูพื้นฐานก่อนในนั้นแมนโซโนวาก็โหดไปอ่าแมนซัมราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์ได้บนโปรไฟล์ครูติแล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนซัมครับโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนแน่นที สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ลุยต่อในนั้นได้เลย
ครูตีบอกไว้เธออยากให้สาวหลง ต้องพัฒนาตัวเองให้ดูมั่นคง เริ่มที่รูปลักษณ์ดูแลดูดี ไม่ต้องรอแค่สะอาด ก็พอมีเสน่ห์สิ วางตัวให้ดีสุภาพและน่าเชื่อ ไม่ทำตัวเลื่อนลอยให้ใครเขาเบื่อทรัพย์สินไม่ต้องเยอะแต่มีเป้าหมายเก็บต้องใช้เป็นสายจะถึงในทันใด จงจำสี่ข้อที่เธอทำได้ C O S คือทางที่นำไปสู่หัวใจ C O S คือโอกาส Chance of Survivor ต้องไม่พลาด รูปพรรณวางตัวทรัพย์สินจิตใจทำครบสาวจะวิ่งไล่ตามไป C O S เปลี่ยนชีวิต พัฒนาตนเอง เพื่อให้รักเป็นหนึ่ง จิตใจสำคัญต้องจริงใจเข้าไว้ ไม่เจ้าชู้ไม่โกหกให้รักสดใส พร้อมยืนเคียงข้างในวันที่เธออ่อนแอ ความจริงใจจะทำให้รักนั้นแน่นแฟนแฟน ครูตีบอกไว้มันไม่ได้ยาก แค่ปรับตัวเองให้ดีก็จะมีรักมา อย่าลืมดูแลและให้ใจเธอไป C O S คือทางลัดสู่